ตานะหลับตา หลับตานะ อ่า อันนี้อันที่หนึ่งนะ อ่า ชอบอันไหน ชอบอันไหนลูก อ่า เพราะอะไรคะ
มันชุ่มชื้น
อ่า มันชุ่มชื้นนะคะ อ่าเนี่ยจะลูก นี่อันที่สองนะคะ อ่าชอบอันไหน
ชอบอันที่สอง
ที่คลีโอของเราเนี่ยทำมาเป็นสเปรย์น้ำแร่กันแดดทำมาเป็นเนื้อเป็นน้ำไม่ได้ทำมาอัดแก๊ส เพราะว่าอะไร ถ้าหนูเห็นเป็นแก๊สนะคะนะคะ เดี๋ยวฉีดช่วยน้องนะ ฝุ่นละอองมันฟุ้งเข้าจมูก เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ ยิ่งถ้าคนที่ขับรถแล้วฉีดในรถยนต์นะฟุ้งอยู่ในรถยนต์เนี่ยเข้าปอดเข้าอะไรไปเนี่ย อันตรายไหมลูก เพราะมันเป็นสารเคมีนะคะ แล้วเนื้อสัมผัสอ่ะมันไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ตัวเนี้ยทำมาจากสเปรย์น้ำแร่ น้ำแร่จริงๆเลยนะคะ มีส่วนผสมของแมกนีเซียม และแร่ธาตุมากมายที่บำรุงผิวให้ชุ่มชื่น โดยเฉพาะหน้าหนาวที่ผิวแห้งที่เกิดไฟฟ้าสถิต ตัวนี้ไม่ได้ช่วยเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่น ลดการเกิดไฟฟ้าสถิต และลดการเกิดสิวผดสิวผื่นที่เกิดจากความร้อน และที่สำคัญผู้หญิงที่แต่งหน้ามันช่วยล็อกเมคอัพด้วย ตัวนี้ไม่ได้ล็อก ตัวที่เป็นฝุ่นไม่ได้ล็อกเมคอัพนะคะ แต่ถ้าเป็นสเปรย์น้ำแร่กันแดดตัวนี้ล็อกเมคอัพเพิ่มความชุ่มชื่น ลดการเกิดสิวผดสิวผื่นที่เกิดจากความร้อนด้วย และสามารถใช้ได้ทุกชั่วโมงเลยเนี่ยทำให้ผิวเราชุ่มชื่นขึ้นทันทีเลย แต่ตัวนี้หนูจะไม่รู้สึกอะไรเลย ใช่ไหมคะ ตัวที่เมื่อกี้มันเหมือนเป็นลมผ่านหน้าเฉยๆ ไม่ผิวไม่รู้สึกชุ่มชื่น หรือว่าลดไฟฟ้าสถิตอะไรเลย แล้วก็เป็นอันตรายต่อปอดของเราด้วย เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เลยทำมาในรูปแบบของสเปรย์น้ำแร่กันแดด